พี่อีฟรักซาบะไหนร้องดิร้องดิ
กิมากิมา
ผมผมกับพี่นุ๊กเป็นแบบเป็นแฟนซีคนนี้แบบเซเลอร์มูน โลกแดงนั่นเอง
ออกมาข้างนอกอย่างนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เรามี ไม่ใช่เราไม่มี พูดเล่น <laughs> วันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าวันนี้เรามีแขกมาจ้า วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นทายท่าเต้นกัน ทั้งหมดที่อยู่ในนี้เคยเคยเล่นมาแล้วเป็นยังไงผลประกอบการ
เดินไปตอบได้สวยๆเลยอ่ะ ข้างๆจำเลยหลักอยู่
ขอตอบว่า
สองคนนี้เนาะ
ก็ดูดิ กอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่ที่พื้น
มาดูก่อนดีกว่าว่าแขกของเราวันนี้เนี่ยจะเป็นใครเฮ้ยแขกของเราไม่ธรรมดานะจ๊ะพร้อมไหมพร้อมไหม อ่าโอเคแขกของเราวันนี้ก็คือนักแสดงจากเรื่อง กรีดกรีดอะกรีดรู้จักเปล่าว่า เป็นใคร อันอันไหนพูดซิพูดซิ
ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้
เออ เราพี่เปิ้ลล่ะเราพี่เปิ้ลล่ะ
พี่เปิ้ลด้วย
อ่าวันนี้แขกพิเศษของเรานักแสดงมาจากเรื่อง
ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง
อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันทีละคนก่อนดีกว่าครับ
โอเคค่ะแล้ววันนี้เราเตรียมชื่อกันมา
ใช่แล้ว
ปอปอปีโป้ค่ะ
เออ
จุบุจุบุจุ๊บจุ๊บเจเจ
อ่า
สวัสดีค่ะแองเจิลแองเจิลเบบี้ค่ะ ออมออมมีออมโสดแต่จีบไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะสิตาน้องจิตาขนมป๊อกโกแลตขับรถไปแล้วเหรอ สวัสดีค่ะปิ๊งปุริเย่ปุริเย่
สวัสดีครับผมเสี่ยโป้ ส่วนผมพี่เปิ้ลครับ
หัวหน้าขบวนแก
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทีมนักแสดงจากเรื่องห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องเนี่ยมาทำ challenge กับทีมตู้ซ่อนหมีนะฮะ
เด็กๆตื่นเต้นมากเด็กๆตื่นเต้นมาก
อยู่ทีมเดียวกับพี่อีฟ
อ้าวแสดงว่าเคยดู เคยดู
แล้วอยากดูอยู่ทีมของใครอีก
จากที่หนูดูมาถ้าหนูอยู่กับพี่บีหนูจะชนะแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูผิดช่องก่อนลูกจากจำนวนคลิปทั้งหมดของ Channel ตู้ซ่อนหมีใครเป็นคนที่ตุ๊บมากที่สุด
ขอตอบว่าบีก็แล้วกัน
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคเดี๋ยวบอกกติกาก่อนนะครับก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งทายท่าเต้นจากเพลงกัน
โอ้ยพวกเราถนัดเลยใช่ไหม นี่
หนูดูจากที่พี่ๆเขาเคยแข่ง อี พี หนึ่งเนี่ยค่ะเออ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มันยังไงนะมันยังไงนะ มันยังไงนะ
ใช่ไหมงั้นงั้นใช่ไหม
อ่าโอเค
ใครพูดมากที่สุดหนึ่งสองสามปีโป้
เราจะให้แบ่งทางนี้เป็นสองทีมด้วย
เดี๋ยวเราแบ่งกันอยู่แล้วเพราะว่าปกติเนี่ยเรื่องจริงๆแล้วเราไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว ใช่ใช่มีเรื่องกันมาตลอดอ่า
อ่ะนี่คือแบ่งกัน
เรียบร้อยแต่ว่ามันมีคนนึงที่ยังไม่มีทีม
ใช่ค่ะ
สงสัย
ใครแพ้ก็ได้พี่เบิร์นไป
เดี๋ยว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 มันเหมือนแบบใครแพ้แล้วซวยอ่ะเอ้ย
ชนะได้เลือกจ้ะ
เออ
ไม่เอาไม่เอา
มันดีขึ้นใช่ไหมอ่ะ
ยันยินยาปากกระเป้ายิงชุบ เนี่ยเรามีอนาคตรู้เปล่า เป็นคนที่ตาถึงมาก
อนาคตไหมคะพี่ลองหลับตาดู
รู้หรือยังว่าทำไมถึงต้องเลือกแกงเด็กกลุ่มนี้
เข้าใจแล้วฮะเข้าใจเริ่มอยากร่วมด้วยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้แต่ละทีมมาเลือกสมาชิกของตู้ซ่อนหมีไปอยู่ทีมตัวเอง
เรารู้จุดอ่อนฝั่งนู้นเราเราอยากได้พี่อีฟค่ะ
พี่อีฟก็คือจุดอ่อน
ทำไมถึงเลือกพี่อีฟ
เพราะว่าแองเจิลอยากได้พี่อีฟอยู่ด้วยทีมด้วยเราก็เลยต้องแยกมาก่อนค่ะ
เอาพี่แม็กละกันรุ่นสอง
เอาพี่บีค่ะ
เอาพี่บี
พี่บี
พี่มาร์คพี่มาร์ค
เอาพี่มาร์ค
พี่รูเทอร์ค่ะพี่รูเทอร์ค่ะ
พี่รูเทอร์ พี่โร
พี่หิมค่ะพี่หิม
เหลือคนนึงเหลือเหลือเหลือทีม
ผมจะบอกว่าผมก็เหมือนกับพี่แหละ
เราเลือก
เอาเลือก
เราเลือกพี่
เลือกพี่
เมื่อกี้หนูเลือกพี่
คนคนนั้นก็คือเหลือเหลือคน ท้ายครับเดี๋ยวคนสุดท้ายเลือกไม่ได้ กติกาของเราก็คือเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ในจอเป็นคลิปวิดีโอ จะต้องดูท่าเต้นจากเพลงนั้นๆแล้วก็เต้นออกมา และทางฝั่งที่จะต้องทายเนี่ยจะต้องทายถูกก็คือชื่อศิลปินแล้วก็ชื่อเพลงให้ถูกถึงจะได้หนึ่งคะแนน
โอเค
ไม่รู้เลย
อะไรนะ
ทีมของเราชื่อว่าทีม
พี่แกงหน่อต้มจี๊ดจี๊ดจี๊ด รับรองว่าเด็กเผ็ดมันเกินร้อย
อ่ะใครจะเต้นก่อนใครจะทายก่อนดี
อ่ะพวกเราเต้นก่อน
ได้พวกเราเต้น พี่ก็ไว้ใจหนูเหมือนกัน
เต้นอ่ะ
ใช่เจ๊
ง่าย ง่ายเหรอ อุ้ยทำไมพี่พิมกิน
ทีทีทวาย ทีที
แต่ว่า
ทีทีทวาย
ถูกต้อง
พี่พิมเก่งมากค่ะ
รู้ได้ไงดูดูจากใครดูใครดูใคร
ดูพี่ฮิมค่ะ
เลยใช่ไหม
ชัดมากค่ะ
เขาเขาเขาเป็น
เขาเป็นวันค่ะ
โอเค
และพวกเราคือ
เจ็ดเซียนจ๋าอย่าแกล้งน้อง
เป็นไงความมั่นใจทีมนี้
เต็มร้อย
มีความรู้สึกว่าทีมนู้นไม่น่ามาแข่งกับเราเลยนะ
ใช่ น่าจะยอมแพ้ไปเลยดีกว่า
ใช่
ในขณะที่ตลอดมาคือเรามั่นใจกันเองตอนนี้คือน้องมั่นใจให้แทนหมดเลย
จริงค่ะ
ทีมนี้ฝั่งไหนจะเป็นคนเต้นก่อน
ให้พี่พี่เต้นก่อน
พวกพี่เต้น
อ่ะเราเต้นก่อน
ได้ค่ะ
ให้ตู้ซ่อนหมีเต้นก่อน
กูรู้แล้วกูรู้แล้วเพลงเดี๋ยวนะมา
วันเพ็ญนาเดือนสิบสอง ที่เป็นที่เป็น
เราเพลงเสียงดังมากข้างบ้าน
Monster Red Velvet ค่ะ
อะไรนะ
Monster Red Velvet
เอาชื่อวงดี
Red Velvet
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีสิทธิ์พูดด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเหมือนจะเป็น Monster เลยอะ
แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ มันมีแบบสะบัดหัวด้วย
พี่มาตอบค่ะ
Monster Red Velvet
นี่ไงเพลงจำไม่ได้หรอ มกรากุมภา
ไม่ใช่
ทีมเราใช่ไหมคะทีมเราใช่ไหมคะ ตอบว่า
Monster Red Velvet ค่ะ
Monster ของ Red Velvet
ซึกิไอรีน
อ่ะ
ไอรีน
Monster
วงเล็บ Red Velvet
อ่า
I'm a little monster.
ถูกต้องจ้า
ขอบคุณที่น้องดูท่าเต้นเราออก
เราเราเราเลือกดูใครเมื่อกี้เราเลือกดูใคร
ดูพี่มา
ดูมาร์คใช่ไหมแนะนำให้ดูแนะนำให้ดูนุก นุกเต้นเก่ง
เราบีบมาแล้วว่าไม่ต้องมองพี่
ทำไมพี่เขาเงียบอ่ะ
เงียบเงียบมากดูพี่นะดูพี่
อ๋อ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
เพลงนี้จะโบเลยลูเวต
ใช่แล้วลูเวตแล้วลูเวต
ถูกต้อง
สุดยอดไปเลย
ดูจากใครดูจากใคร
ดูจากผี
ดูจากหล่ออีอีเต้นโอเคเหรอ
ชัดชัดมาก
พี่รักซาบะไหนร้องดิร้องดิ
กิมากิมา
มาอยู่กัน
มกราคมพากุมภามีนาเมษา มีตุลา
เล่นกับไฟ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  เล่นกับไฟพี่เพิร์คะอันนี้เพลงอะไรคะ
เล่นกับไฟ
วงอะไรคะวงอะไรคะ
วงเล็บ
ไปเล่นตรงนู้นนะ
ก็คือเขาตอบว่า playing with fire เอ้ย play with fire playing หรือ play วะ play with fire play with fire ใช่ไหม
Playing หรือ play
เขาย้ำอ่ะ พูดพูดยังไงพูดยังไงพูดยังไงค่ะพูดยังไง
อ่าตอบเป็นภาษาเกาหลีไปเลยจบจบ
My love is on fire.
ถูกต้อง
ชัดๆค่ะชัดๆอะไรอ่ะเฮ้ยกาชินากาชินาอะไรนะชื่อเพลงอะไรชื่ออะไรไม่เพลงชื่อกาชินาเดี๋ยวคนร้องพยานาไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งช็อตไปแล้วนะตอนนี้
ซอนมีกาชินาซอนมี
แต่ว่า
เพลงชื่อกาชินาซอนมีรอให้พี่ป้อตอบหนึ่งสองสามเพลงอะไรนะ กาชินาชินาชินา
สุดยอดไปเลย
อะไรนะ
กาชินา
กาชินา
ซอนมี
ซอนมีโอเค ถูกต้อง เมื่อกี้ในขณะที่เพื่อนๆสองคนกำลังแบบเอ้ยเพลงอะไรเพลงอะไรพี่โป้คุณนั่ง วิญญาณคือลอยไปแล้วออกจากร่างไปแล้ว
อันนี้เขาเป็นเทพเพลงต่างประเทศค่ะ
อ๋อ
ถ้าเพลงภาษาอังกฤษเขาจะรู้
เปลี่ยนเพลงได้ไหม
ง่ายก็ไม่ได้ด้วย ได้นะพี่อันนี้ได้นะ
คุณพี่
ไปไปก็มาวันนี้ง่ายโอ้ง่ายอ่ะ
รู้เหรอคะเพลงอะไรคะพี่เปิ้ล
ไปไปก็มาไปไปก็มา
บูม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 ของโมแลนค่ะ
Give it to you 눈빛 쏟아지는 말
ถูกต้อง
TikTok ปะใน TikTok อ่ะ
อันนี้เกาหลีใช่ไหมคะ
เกาหลี
เนี่ยลูก
ไม่ต้องดูพี่ดูไปเลยคนอื่น
เฮ้ย
ผู้ชายผู้ชาย TikTok TikTok เพลงใน TikTok ใช่เพลงใน TikTok
ศิลปินเกาหลีลูก
ของคนใหม่อ่ะศิลปินผู้หญิงที่เขาผิวสีแทนๆหน่อยอ่ะ
อ่า
เจสซี่ เจสซี่ศิลปินชื่อเจสซี่เพลงชื่อว่าหนูน่าหนูน่า
ถูกไหม
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
นุนนานุนนุนนาเดอเดอเดอ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
คือเนื้อมันร้องว่านุนนุนนุนนาแล้วชื่อเพลงอะไรอ่ะ เอาเอากี่นู
อ่ะพี่โป้เอาอะไร
กี่นูน่า
เดินเดินนั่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 นเอาเจนี่จ๋า
เพลงลองร้องเพลงดู
เอากี่นูน่า
เอาว่าอย่างน้อยศิลปินถูกแล้ว
เฮ้ยเราเฮ้ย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 
สองสองนูน่า
เฮ้ยเรา
สองสองหน้า
그래서 난 no no na na No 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 na na
อะไรไม่รู้ว่าว่าชื่อเพลงอะไร
ไม่เป็นไรลูกเก่งแล้ว
ถ้าเราตอบถูกหมดเดี๋ยวเขาจะ
แกล้งแกล้งแกล้งตอบผิดแกล้งแกล้งตอบผิด
ใช่แกล้งแกล้งตอบผิด
โอ้ง่าย
ยังครับ
ฉันเป็นฉันเป็น
พี่ลงพื้นนะพี่
ถ้าเป็นผมตอบผมตอบได้แล้ว
นี้เป็นเพลงงูอ่ะ ใช่ไหมแจ็คแมมบ้า แต่
สเน็กเหรอ
ศิลปินคือ
เอสป้า
คือ
เอสป้า
ก็ได้
ใช่เอสป้า
มาเอสป้า เอสป้าแบ็คแมมบ้า
ถูกต้อง
พี่ไม่รู้ขาใครไม่รู้เตะขาพี่ปัด
แต่คือเมื่อกี้ ท่าน้องปิงชัดมากที่ลงปุ๊บแล้วแบบอย่างเงี้ยโอ้รู้เลย
น่าเครียดเลยอ่ะจริงน่าเครียดเลยอ่ะ จับแซบอ่ะ
โอ้
Wannabe Wannabe ของ ITZY
แต่ว่า
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆกลุ่มนี้ที่เลือกกลุ่มนี้ไป
ไม่ใช่ เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องเขาให้อภัยพี่ได้ไหม น้องไม่ใช่ไหม น่าจะรู้ใช่ไหมว่าทำไมพวกพี่ถึงแพ้บ่อย รู้ใช่ไหม
ดอลลาร์แล้วกัน
ตอบว่า
แต่ไม่รู้ว่าดอลลาร์กี่ที
แต่ว่า
อ่ะผมเชื่อเขา
แต่ว่า
ดอลลาร์ดอลลาร์จี
ดอลลาร์ D A L
เฮ้ยเราไม่ต้องสะกด
ชัวร์ชัวร์ไม่ใช่ดอลลาร์ ไม่ใช่ดอลลาร์แน่นอน
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย เต้นเป็น เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่ใหม่ มันเป็นอะไร
อ่ะโซเออเออเออเดินเดินเดินดังเดินเดินดังเดินดัง
ไม่ใช่
ให้ให้พี่ฮิมตอบดีกว่าให้พี่ฮิมตอบดีกว่าพี่ฮิมคงคงจะไม่แบบหักหลังศักดิ์ศรีความเป็นวันของตัวเอง
มั่นเหรอเรามั่นเหรอว่าเขาจะตอบถูกอ่ะ
ผมผมแบบพี่นุ๊กเป็นแบบเป็นแฟนซีคนนี้แบบเซเลอร์มูน
อ่ะตอบว่าตอบว่า
แฟนซีของ
สบาย
โอเค ถูกต้อง
ไม่มีคำว่ายากสำหรับเรา
ว้าว เลิศเลิศเลิศ
อุ้ย เจ๊เจ๊เป็นเหรอ
ทีมนี้รู้แล้วนะเนี่ย
ทำไมทีมนี้ทีมนี้มันรู้ทุกทุกเพลงเลยวะ
มันมันเป็นวงผู้หญิงที่แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบล็คพิง
ไม่ใช่แบ็คพิงไม่ใช่ทวายตัดไปเลย เอ่อแก้งตัด
ไม่อยากไปทีมนู้นจังเลยอ่ะ
เออใบมาดิ
มาดิกูไม่ติด
วงนี้มาจากรายการแบบเป็นรายการเรียลิตี้ด้วยอ่ะ
อ้าวเราใบเขาเหรอได้เหรอได้เหรอ
ที่เอกเหรอวะ แต่พี่
เราไปใบ้เขาทำไมอ่ะ
พี่ไม่เคยดู Produce โฟร์ตี้เอทขอโทษ
แต่ว่า
อย่าแกล้งน้อง
อย่าแกล้งน้อง
Produce โฟร์ตี้เอ
Produce โฟร์ตี้เออย่าแกล้งน้อง
ลาเวียนโรสไอวอน
อ่า
โนตึงตึง
โอเค
เฉลยแล้วช่วยอะไรขึ้นมาไหมไม่ช่วยเลย
ก็เบิกบานคือดอกบัว
โอ้ วูเบกโซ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  ตึงตุ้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 งว้า เป็นดาโจดาโจเออ วูเอ็กโซครับ
เอาเลยเหรอ เอานี่นี่ ตอบเลยตอบเลย
วูเอ็กโซ
ถูกต้อง
คุณทำไมมีแต่ง่ายๆอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะคือนี่ฝันอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ว่าฝันเออพี่ว่าฝันอยู่แบบต้องฝันแน่แน่
ทำหน้าแบบนี้ แบ็คพิง แบ็คพิงบูพยาปะวะบูพยาปะวะ
ดูแล้ว
บูบายา
ถูกต้อง
ใช่
บูบายาแบบเพลง ดิฉันขอตอบว่า บูมายาของ
ทเวนตี้วัน
โกเจน ของแบ็คพิงค่ะ
난 지금 네가 좋아
ถูกต้อง
ชอบท่านอนไปพายเรือเตียวของน้อง
แพ้ได้
เมลจูดเมลจูด เมลจูด ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้
เป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกมากก็ตอนนี้นะคะเรามีหนังใหม่กำลังจะเข้าโรงที่ สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ ชื่อเรื่องว่า ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องค่ะ เป็นหนังที่แบบแสดงแบบ organic film ใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้ว
โดยไม่รู้ตัวค่ะ
มีนางเอกทั้ง ยี่สิบห้า นั่นเอง
วันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ
เป็นหนังที่เราใช้เวลา หนึ่ง ปีกับอีก สาม เดือนในการเฝ้าล่าจ้อง ดูเหมือนว่าเอากล้องไปซ่อนในป่าแล้วก็จะมีพวกฝูงแมวน้ำวิ่งผ่าน เราก็จะดูพฤติกรรมดูชีวิตของเขาเราใช้เวลาหนึ่งปีกับอีกสามเดือนกว่าจะได้ภาพยนตร์ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้คนไทยเริ่มมีความสุขแล้วห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องขอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ดูแล้วเอาแต่ถ้าไปดูแล้วจะ
เสียดายตังค์เสียดายตังค์เสียดายตังค์
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันมาช่วยนี่มันมาช่วย ไม่น่ามาเลยรายการเนี้ยห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้อง
เป็นหนังใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นหนังสิคะ นึกว่าเป็นชื่อรองเท้าหรืออะไรนะหนังที่ที่ที่ตอนนี้คนกำลังพูดถึงเลยว่าเฮ้ยหนังอะไรวะเข้าแป๊บเดียวสองร้อยกว่าล้านแล้ว อะไรนะคะ
หมายขาดทุนค่ะ ลองจับลองจับ
หนังยังไม่ได้เข้ามันยุให้ขาดทุนซะแล้วแล้วไม่ได้เห็นเฉพาะ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะฮะจะได้เห็นแก๊งพี่สาวของเขาด้วย
อ๋อ ซึ่งพี่สาวเขาก็คือ
เอ็ม เค ซุกี้อะไรนะ
บี เอ็น เค ค่ะ
อ๋อมี บี เอ็น เค ด้วย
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 โอ้ย
เมลอนจืดช่องเลยเล่นให้กันฟังจนเธอและพยายามฉันทำไม่ได้ เมลอนจืดฉันทุกสิ่งภายในใจฉันนั้นสุขช้ำเพียงไรก็ทนไม่ได้ น้ำผลไม้นี้ฉันให้เธอเมลอนจืด เมลอนจืดช่องเลยเล่นให้กันฟังจนเธอและพยายามฉันทำไม่ได้